สวัสดีครับผม นายสุนทรมงคลทัพพนักงานอำเภอยางตลาดขอนำเรียนข้อมูล โครงการโคกหนองนาของอำเภอยางตลาดนะครับเรามีพื้นที่ที่เป็นศูนย์ CLM ก็คือ15ไร่เนี่ยจำนวน7แปลงแล้วมีพี่น้องประชาชนที่เป็น HLM เนี่ย3ไร่จำนวน132แปลงและพื้นที่ขนาด1ไร่จำนวน118แปลงรวมทั้งสิ้นทั้งหมดของอำเภอยางตลาดเราคือ257แปลงนะครับที่พี่น้องประชาชนเราได้รับประโยชน์จากโครงการนี้
ครับสวัสดีครับผมนายประยงจันทรัตน์ประธานศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลของตำบลนาเชือกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับแต่ก่อนก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาธรรมดานี่เนาะ ที่อยู่นี่มันมีอยู่16ไร่3งานแบ่งเฮ็ดนาอยู่ก็ประมาณ10ไร่มันก็บ่ค่อย ประสบความสำเร็จเท่าใดเพราะว่าของเฮามันเป็นที่หน้ามันที่หน้าดอนนะครับเห็นน้ำชลประทานอยู่แต่ว่า อันนั้นบ่ได้ใส่น้ำ พอดีฮอดปี62ประมาณนี้เนาะ62มันสิมีโครงการโคกหนองนาของศาสตร์พระราชาที่เพิ่น ส่งเสริมเกษตรกรว่าให้เฮ็ดเป็นโคกหนองนาทั้งพ่อช่อของอำเภอยางตลาดเฮาก็เลยส่งให้ไปอบรมอยู่นครนายกว่า หามื้อ4คืนประมาณนี้ ปี64ครับเพิ่นได้มาขุด ประมาณนี้ครับปี64มาขุดก็เริ่มเฮ็ด ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับได้รับการสนับสนุนจากทั้งพัฒนาชุมชนเพิ่นนะครับก็ถือว่าปีแรกก็บ่ทันนี่เท่าใดครับ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะ ย้ายจนนั่งไห้พุ่นละเขาจะมาขุดหน้านะครับ <laughs> จนนั่งไห้นะครับเอ้าครับยังก็ล่องสู่มาปีที่2ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ ตกขึ้นมาปี3ครับก็เริ่มมีผลผลิตนะครับออกมาครับ
ของใกล้ๆ
ในคลองก็มีกุ้งมีปลาขึ้นมาน้ำ
มีปลาหอยแม่นบ่
หลัง คู่หน้าเฮาสิข้างหน้าทองคำเฮาสิครับเริ่มมีผลผลิตออกนะครับเพราะว่า
ไข่กล้วย
ตะไคร้เพราะว่าตะกล้วยครับหรือว่าพวก
มะกอก
มะละกอพวกนี้แหละครับหลายหลายอย่างก็เริ่มมีผลผลิตออกมานะครับก็ปลูกมาให้มันครบผสมประสานกันก็เริ่มมีผลผลิตออกมาได้ขายได้แบ่งปันครับได้กิน ที่แรกบ่ฮู้จักว่า ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้บ่ฮู้จักคือกันจักคนเรียนพอจักบัดเฮ็ดไปเฮ็ดไปเฮ็ดมามันอยู่ในตัวของมันตอบเองนะครับเนาะเพราะว่า
กินอยู่หั่น
มันกินอยู่ในนี่แทนที่แต่ก่อนผมสิไปร้านค้ายังมาเช้าจังซี่อย่างน้อยๆก็40-50 บาท แต่พอที่อันนี้มาครับบ่ได้ไปเงินเฮาก็บ่ได้ออกเงิน40-50 บาทครับนี่ก็เลยเห็นคำตอบว่า นี่แหละมันเพิ่มรายได้มาจากตัวนี้คือเฮาบ่ได้จ่ายมันก็เป็นเพิ่มรายได้นะครับบัดนี้ก็เลยมาต่อยอดอีกมาเฮ็ดผักไฮโดรโปนิกอีกก็มาเลี้ยงกุ้งฝอยนำ กุ้งฝอยในบ่อพลาสติกกุ้งฝอยก็พอได้ นะครับผสมผสานกันหลายๆอย่างนะครับถือว่ามาถือทางอยู่ดอก <laughs> นะครับครับถือว่ามีความสุขอยู่ เห็ดก็เริ่มออกแล้วครับเห็ดพวกเห็ดตะพอเห็ดตะพอหนังเริ่มออกแล้วเห็ดเต็มก็ถือว่า
เห็ดเพาะเห็ดผึ้งแดง
มองเห็นแล้วล่ะจุดที่มันจะมั่นคงยั่งยืนได้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงของ
เป็นว่าการอวยพร
พ่อหลวงที่เพิ่นผลักดันโครงการลงมาผลักดันโครงการที่ดีๆครับลงมาให้เกษตรกรเฮานะครับ ครับ รู้ของเฮานะครับแล้วก็ยังได้นี่นะครับบ่ว่า ทางจังหวัดอื่นอำเภออื่นเพิ่นเข้ามาหลักๆก็คือชาวบ้านของเฮานี่ก็ ผู้สูงอายุเป็นหลักเนาะที่เพิ่นมาก็เพราะว่าเฮาเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ สำหรับปีนี้โรงเรียนผู้สูงอายุอยู่ในโรงเรียนของเฮานี่มีอยู่53คนครับสำหรับตั้งแต่อายุ60ปีขึ้นไปผู้สูงอายุก็มาคลายเครียดนะครับ
พ่อบ่เครียด อืม ไม่อยากเรียนเหมือนกัน
มาจาก ต่างจังหวัดต่างอำเภอก็มีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็มาเบิ่งนี่แหละในของเฮาก็มาเรื่อยอยู่นะครับแล้วก็บ่ว่าจะทั้งร้อยเอ็ดจังซี่เพิ่นก็มานะครับ
เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นมาว่าเนาะ
ขอนแก่นจังซี่เพิ่นก็เข้ามานะครับหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นมาก็เขามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนั่นแหละนะครับนะอันนี้อย่างใดก็แนะนำกันเพิ่นมีทางพุ่นดีเพิ่นก็แนะนำเฮาเพิ่นเบิ่งของเฮาก็คือเพิ่นก็ปรับใส่ก็ประมาณนี้เนาะ
ที่ตำบล มาเบิ่ง เอาของเราไปปรับใช้คือกันเพิ่นมาเบิ่ง
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับก็มาขนาดของพ่อถือว่ามีความสุขนะครับเนาะ
ว่าแต่เพิ่นก็มาถูกทาง แม่น
มาเฮ็ดในจุดนี้ก็ถือว่า มันสุดยอดแล้วล่ะนะครับเนาะตายายนี่ก็สิพยายาม
นำอีก ครอบครัวทั้งอื่นให้เพิ่นได้ปลูก
เฮ็ดต่อยอดให้มัน คนละได้ดีที่สุดคนละเนาะครับ ครับสำหรับแผนในอนาคตก็ต่อไปก็คิดว่าต่อไปก็สิขยายครับออกไปบางที่ก็อาจจะมีเป็นร้านกาแฟไปจังซี่ครับที่หลักๆก็คือที่ เอาเฮ็ดที่ละเป็นคาเฟ่เฮ็ดเท่านี่แหละคือว่าปลูกต้นไม้มานี่เนาะเฮ็ดละโงกเกิดมานี่ก็สิเฮ็ดเป็นบุฟเฟ่ต์รถ
แม่น ได้เฮ็ด
โลกเก็บรถแต่สั่งก็ตั้งไว้ที่ละย่ำไว้อย่างได้หลายก็เก็บเอา
ครับ กับปลูกฟาร์มไส้ไก่อะ
นะครับ